สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมหนุ่มโคราชมาพบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้จะมาพูดประเด็นเรื่องของโพลต่างๆที่ออกมา ล่าสุดนี่โพลที่ออกมานะครับมีหลายสาย บางสายก็ให้พรรคประชาธิปัตย์สูงสุดบางสายก็ ให้พรรคภูมิใจไทยให้พรรคประชาชนนะครับเพื่อไทยเนี่ยจะอยู่อันดับสามอันดับสี่ ก็ประมาณนั้นแต่โพลของแอปดำ ก็คือโพลของ TikTok เนี่ย ยศชนันเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเท้งมาเป็นอันดับสอง แล้วก็มี เออจุลพันธ์รู้สึกว่าจะอันดับสี่อันดับห้านี่แหละประมาณนั้นนะครับ ก็ก็เป็นเรื่องของโพลแล้วก็เป็นเรื่องของการประเมินสื่อมวลชนก็พยายามที่จะเคาะกันว่า เพื่อไทยจะได้เท่าไหร่พรรคอื่นๆจะได้เท่าไหร่ แต่ดูตามกระแสแล้วเนี่ยภูมิใจไทยเนี่ยน่าจะได้อยู่ที่ อันนี้ตามโพลนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ พรรคประชาชนก็น่าจะอยู่เหลื่อมล้ำประมาณเนี่ยร้อยร้อยกว่าหรือเท่าเดิมประมาณนั้นนะครับพรรคอื่นๆก็ เฉลี่ยกันไป และมันมีโพลคาดการณ์กันว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะได้แปดสิบ เจ็ดสิบบ้างอะไรบ้างทำนองนั้นนะหลายคนก็ปรามาสพรรคเพื่อไทยวันนี้ผมจะมาพูดถึงสถานการณ์ ที่เป็นสถานการณ์ภาคประชาชนจริงๆในกระแสของภาคประชาชนจริงๆว่าเขาประเมินแบบไหน และประชาชนโดยความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ จากการที่ผมได้พูดคุยกับพรรคพวกเพื่อนฝูงที่อยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่คนเสื้อแดงด้วยซ้ำไป แต่เป็นสายกรมน นะครับซึ่งก็รู้จักกันเขาก็ประเมินนะครับของกรมนเนี่ย ค่อนข้างจะแม่นเพราะกรมนเนี่ยทำงานอยู่กับภาคประชาชนไม่ใช่แบบสวนดุสิตโพลไม่ใช่แบบ นิดาโพลนะ หรือแม้กระทั่ง อย่าง YouTube เนี่ย YouTube เอ่อ YouTube เอ่ยนะครับเอ่อ Politics เอ่ยแล้วก็มติชนเอ่ยที่เขาออกมาเนี่ยเขาออกมาใน ในทำนองที่เอ่อความนิยมจริงๆจากประชาชนถามประชาชนทางด้านโซเชียลมากกว่า แต่นิดาโพลไม่ได้ถามแบบนั้นนะครับหรือแม้กระทั่งสวนดุสิตโพลก็ไม่ได้ถามแบบนั้น ไทยรัฐนี่ยิ่งไปใหญ่นะ กระเจิงเลยครับเพื่อไทยนี่อันดับสี่อันดับห้าเลยด้วยซ้ำไป แต่ผมจะประเมินสถานการณ์ให้ทุกท่านได้ลองเข้าใจได้ได้ลองเอาไปคิดนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่โพลที่ผมประเมินเนี่ยหรือการคาดการณ์ว่าพรรคไหนจะได้คะแนนเนี่ย ผมใช้สมมติฐานจากความเป็นจริงนะ ผมใช้สมมติฐานจากความเป็นจริงแบบไม่ต้องมโน เอาจากรากฐาน พรรคภูมิใจไทยทุกคนประเมินว่าน่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดก็มี แต่สำหรับผมผมมองว่าพรรคภูมิใจไทยเอาแบบเก่งสุดเนี่ยผมคิดว่าได้แค่แปดสิบ อันนี้คือเก่งสุดเลยนะ เพราะว่าการยิงไปร้อยเนี่ยมันจะได้กลับมาแค่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับมันไม่ได้เต็มร้อย ผมเชื่อมั่นว่าพรรคภูมิใจไทยได้สูงสุดก็คือแปดสิบ ทำไมมันถึงแปดสิบครับ เพราะพรรคภูมิใจไทยไม่มีคะแนนนิยมนะ คะแนนนิยมทุกอย่างของพรรคภูมิใจไทยในครั้งที่ผ่านมาได้แค่สองล้าน ซึ่งถือว่า ถือว่าไม่ได้รับความนิยมเลยด้วยซ้ำไปโดยเฉลี่ยของของผู้ที่มีสิทธิ์การเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นคะแนนนิยมสองล้านเนี่ยไม่มีทางที่พรรคภูมิใจไทยจะขึ้นมาได้ถึง จะได้มีความนิยมสูงขนาดนั้นไม่มีทางเลยหาเหตุผลอะไรก็ไม่ได้ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย มันยังไม่ร้อนแรงเรื่องกรณีเขากระโดงและเรื่องของหัวสว พอมาในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องหัวสวกับเรื่องเขากระโดงเนี่ยมันดังมาก แล้วก็รวมโยงใยไปถึงบ่อนสายตะกู โยงใยไปถึงเรื่องของการทุจริต โมโต จี พี เรื่องของรันเวย์ เรื่องของอาคารรัฐสภาที่ทำขึ้นมาแล้วมีปัญหาอีก แล้วก็มีกรณีที่ศักดิ์สยามชิดชอบถูกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อีก ต่างๆทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยมันล้วนแต่เป็นภาพลบต่อพรรคภูมิใจไทยทั้งสิ้นที่ไม่มีบวกเลย และโดยวุฒิภาวะของอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยแล้วมันยังมีเรื่องอะไรอีกครับมันยังมีเรื่องที่ไปเซ็น เอ็ม โอ ยู เรื่องแร่แรเอิร์ธอีกต่างหากพอมาตอนหลังถึงรู้ว่าแร่แรเอิร์ธเนี่ยมันมีมูลค่ามหาศาลมาก และนั่นคือการต่อสู้ทางการเมืองระดับโลกระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน ซึ่งเรื่องแร่แรเอิร์ธเนี่ยเราจะมองเห็นว่าความลุกลี้ลุกลนและเรื่องนี้เนี่ยยังไงก็เดินกระบวนการไปสู่ศาลแน่นอน จะตรวจสอบได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปแต่คะแนนนิยมพื้นฐานของประชาชนเนี่ย เอาว่าแค่สองล้านนี่ถือว่าต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากนะ ถือว่าแทบจะไม่ได้อะไรเลย นั่นคือคะแนนนิยมของพรรคนะ ก็คือปาร์ตี้ลิสต์นั่นเอง คุณลองคิดดูว่ามันแค่สองล้านนะมันจะโดดขึ้นมาในขณะที่ตัวเองมีภาพลักษณ์เสียหายอย่างมหาศาลกับ กับข้อครหาการทุจริตทั้งหลายเนี่ยรวมทั้งการรู้เห็นเป็นใจการโยกย้ายข้าราชการโน่นนั่นนี่ทำอะไรอย่างโจงครึ่มอย่างมากเลย ซึ่งมันแย้งสายตามันขัดสายตาประชาชนว่างั้นเถอะไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ย ผมจึงมองไม่เห็นว่ามันจะขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบได้ยังไง เอาล่ะที่ทุกคนประเมินกันเนี่ยประเมินว่าจากการซื้อใช่ไหม จากการที่ว่ามีอยู่ในมือบ้านใหญ่อยู่ในมืออย่าลืมว่าไอ้บ้านใหญ่ที่ย้ายเข้าไปอยู่กับภูมิใจไทยเนี่ยมันไม่ใช่บ้านใหญ่ที่มีคะแนนนะ มันเป็นบ้านใหญ่ที่ส่วนมากก็สอบตกด้วยซ้ำไป ส่วนมากมันไม่มีเกรดด้วยซ้ำไป ทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ย วรวุฒิเนี่ยท็อปวรวุฒิเนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยพรรคชาติไทยพัฒนาเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปเสริมกำลังใช่ไหม ท็อปวราวุฒิ ทำให้คนสุพรรณเสียความรู้สึก แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากให้ไปร่วมกับเพื่อไทยเขาไม่อยากให้ไปร่วมกับภูมิใจไทย ก็มีข่าวเป็นกระแสนะครับว่าคนสุพรรณก็ไม่เอาภูมิใจไทยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถามว่าครั้งเนี่ยท็อปจะถูกแย่งคะแนนไปเองโดยพรรคโดยพรรคใครโดยพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละ สุดท้ายแล้วท็อปจะเหลืออยู่เท่าไหร่ผมว่าแปดหรือเจ็ดด้วยซ้ำไป อันนี้ที่จะไปเติมกับภูมิใจไทยนะจากบ้านใหญ่ทั้งหลายทั้งแหล่ไอ้พวกอกหักผิดหวังจากเพื่อไทยแล้วไปรวมเนี่ยก็จะได้อยู่แค่นั้นแหละครับผมว่าสูงสุดก็คือแปดสิบอ่ะทีนี้มาถึงพรรคประชาชน พรรคประชาชนจะได้จากอะไรอ่ะ พรรคประชาชนแน่นอนครับการการยกมือให้อนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีมันเสียหายต่อพรรคประชาชนอย่างมากตอนแรกพรรคประชาชนมั่นอกมั่นใจ แต่พรรคประชาชนเองก็พอมาตอนหลังมาเห็น ว่าคะแนนตัวเองลดลงจริงความนิยมที่ ที่เมื่อก่อนเนี่ยมัน fever จริงๆพิธา fever จริงๆแต่พอกลับมาตอนนี้มันไม่ใช่ครับเท้งทำความเสียหายให้กับพรรคอย่างมากมายมหาศาล โดยเฉพาะการตัดสินใจไปจับมือกับอนุทินชาญวีรกุลให้เป็นนายกรัฐมนตรีนี่หนักด้วย และไอ้ข้อครหาที่บอกเอาเขาให้โอกาสแกเป็นรัฐบาลแล้วแกทำไมไม่เป็นแกทำไมถึงมาเป็นฝ่ายค้าน นี่แกไม่เห็นแก่ประเทศนี่หว่าแกเอาตัวรอดอย่างเดียวนี่หว่านั่นคือข้อคอกล่าวหากล่าวหาของพรรคประชาชนที่โดนกระหน่ำซ้ำเติม ทีนี้มวลชนที่เคยไปสนับสนุนเพื่อเอ่อที่เคยไปสนับสนุนพรรคก้าวไกลณขณะนั้นเนี่ย เขาก็ยังไงเขาก็ถอนตัวกลับมาอยู่แล้วครับเพราะอุดมการณ์ไม่เหมือนเดิม และไม่มีจุดยืน พูดง่ายๆว่าไปไปสนับสนุนคนที่โกงบ้านกินเมือง ให้เข้าไปปล้นให้เข้าไปเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับเขากระโดงเอ่ยหัวสวเอ่ยหรือคดีทุจริตต่างๆและมีหนำซ้ำยังให้อำนาจกับพรรค ภูมิใจไทยไปโยกย้ายข้าราชการสี่ร้อยกว่าตำแหน่ง อันนี้มันยิ่งทำให้ประชาชนเจ็บแค้นและทำให้ประชาชนไม่พอใจ พรรคประชาชนอย่างน้อยครับหายไปแน่นอน อย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต่ำกว่านี้ พรรคประชาชนก็จะเหลือผมว่าขนาดว่าเอาเก่งสุดเลยเอาแบบเจ๋งสุดเลย ผมว่าแปดสิบ แปดสิบถึงแปดสิบห้าจะได้อยู่แค่นี้ เพราะอะไรเพราะคะแนนมันหายอย่างน้อยสาม สามล้านคนที่หายไปจากเพื่อไทยจะกลับมา เพราะอะไรครับเพื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยมันมองไม่เห็นพรรคไหนเลยที่จะมี คุณสมบัติในเรื่องของความสามารถ ผมเชื่อว่ายังไงเขาก็เทกลับมาเพื่อไทย อันนี้ผมเอาพรรคใหญ่ๆนะอย่างพรรคประชาชนมันเสียรังวัดจากเท้งแล้วแล้วก็จากอากัปกิริยาของธนาธรที่พยายามที่จะ ปกป้องอนุทินชาญวีรกุลในกรณีเรื่องเขากระโดงกับหัวสว ยิ่งหนักเลยครับและใหม่สิริกัญญาไหมสิริกัญญาเนี่ยยิ่งไป support ว่ายังไม่เห็นข้อบกพร่องของนายอนุทินชาญวีรกุลในการเป็นนายกเลยยิ่งหนักไปใหญ่เลย เท่ากับว่าพรรคประชาชนที่มีจุดยืนเรื่องของการจัดการกับคอร์รัปชันหรือใช้อำนาจพิเศษใดๆทั้งสิ้นที่ตัวเองเคยกล่าวหาเคยด่าคนอื่นมาเนี่ยมันเข้าตัวเองหมดเลยเพราะตัวเองไปสนับสนุนอนุทินชาญวีรกุลไง เพราะว่าพรรคนี้ได้ชื่อว่าเป็นพรรคที่โกงเป็นพรรคที่มีปัญหาเรื่องการทุจริต เต็มไปหมดต้องใช้คำว่าเต็มไปหมดตั้งแต่โควิดนะ ข้อครหาต่างๆยันมาปัจจุบันเนี่ยยิ่ง โมโต จี พี นี่ยิ่งเห็นได้ชัดมันค้านสายตามากแล้วกรณีที่หาดใหญ่น้ำท่วมแล้วพรรค ภูมิใจไทยไม่ได้ action อะไรเลยพูดง่ายๆว่าเสียหายอย่างมาก เพราะฉะนั้นคนที่เสียหายตามเนี่ยมันมีอยู่สองพรรคแล้วตอนนี้คือพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยสองพรรคเนี่ยเสียแน่นอนเพราะฉะนั้นไอ้การประเมินสถานการณ์ในการประเมินในการทำโพลออกมาตาม ตามสำนักข่าวต่างๆเนี่ย มันก็อย่างที่ผมบอกแหละอย่างที่มีข่าวแหละมันก็มีการแจกเงินเพื่อให้บิวให้กูหน่อย ให้กูคะแนนนำหน่อยชี้นำประชาชนหน่อยเพราะสื่อมีอิทธิพล แต่สื่อไม่ได้มีอิทธิพลต่อประชาชนอีกต่อไปแล้วนะ เพราะประชาชนมีโซเชียลอยู่ในมือ ข่าวสารทุกอย่างเขาสามารถประเมินเปรียบเทียบได้หมดครับและเขาเห็นจากความเป็นจริงเห็นจากกระแสที่ชัดเจนจริงๆจากการลงพื้นที่ เพราะฉะนั้นถ้าพรรคประชาชนวันนี้เห็นไหมครับท่าทีถึงเปลี่ยนไปไงท่าทีถึงบอกเฮ้ยฉันจะร่วมกับภูมิใจไทยก็ได้ร่วมกับเพื่อไทยก็ได้ ร่วมกับใครก็ได้ขอให้ฉันเป็นรัฐบาลขอให้ฉันเป็นพรรคอันดับหนึ่งแล้วไปจัดตั้งรัฐบาล นั่นคือคำพูดของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นตัวจริงของพรรคประชาชนว่างั้นเถอะนั่นก็คือผู้นำจิตวิญญาณจริงๆก็คือเจ้าของพรรคนั่นแหละ เอาง่ายๆเมื่อเจ้าเจ้าของพรรคพูดออกมาสักขนาดนั้นเนี่ย ก็ไม่ต่างจากถีบหน้าเท้งอ่ะณัฐพงษ์อ่ะณัฐพงษ์บอกว่าไม่จับ แต่ธนาธรบอกว่ามันไม่ใช่คือเขาจะสามารถจับได้จับได้กับทุกพรรคนั่นแหละ พรรคไหนก็แล้วแต่ที่มีอุดมการณ์ไอ้คำที่บอกว่าจำกัดว่าเฮ้ยจะต้องอย่างโน้นอย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ยสเปคมันลดลง แล้วธนาธรก็พูดอยู่เต็มปาก นะครับซึ่งซึ่งถ้าถ้าเป็นอย่างที่ธนาธรพูด พรรคภูมิใจไทยไม่สามารถจับมือกับพรรคประชาชนได้แน่นอนถ้าเป็นอย่างที่ธนาธรพูดที่ธนาธรมีกรอบนะหนึ่งไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติด แต่พรรคตัวเองกับคนที่ คนที่เป็นผู้สมัครของตัวเองกับพัวพันกับยาเสพติดพัวพันกับการ ฟอกเงินยาเสพติดเห็นไหม ก็ตัวเองทั้งนั้นแหละแต่ตัวเองพยายามจะเลี่ยงไม่พูดเรื่องนี้ไงแต่ไปกล่าวหาเหมือนกับกล่าวหาคุณธรรมนัสนั่นแหละธรรมนัสว่าเฮ้ยพรรคเอ่อพรรคที่เอ่อมีปัญหาเรื่องค้ายาเราจะไม่เอานะทำนองนั้นนะครับแต่ตัวเองแท้ๆเลยพูดได้ง่าย แล้วก็ไอ้เรื่องที่ เรื่องที่มีปัญหาเรื่องของเรื่องเรื่องของเขากระโดงเรื่องหัวสวเรื่องใช้อำนาจพิเศษนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆนานาเนี่ย คือนักการเมืองที่โกงกินอ่ะพรรคภูมิใจไทยไม่ผ่านเลยถ้าตามเงื่อนไขถ้าตาม ถ้าตามหลักการที่ธนาธรพูดออกมาข้อจำกัดว่าจะจะร่วมกับพรรคไหนได้บ้างยกเว้นถ้าพรรคนั้นจะต้องถ้าหากมีปัญหาเรื่องยาเสพติดมีปัญหาเรื่องเคยติดคุกติดตารางมาก่อนก็ไม่เอา หรือมีปัญหาทุจริตค้างคาอยู่พรรคประชาชนก็จะไม่เอานั่นหมายความว่านั่นเป็นคำพูดของธนาธร เท่ากับว่าธนาธรเนี่ยไม่สามารถร่วมกับพรรคภูมิใจไทยได้เลย แต่ธนาธรกลับไม่พูดนะกลับไม่ส่งสัญญาณบอกว่าเฮ้ยพรรคภูมิใจไทยอ่ะ ไม่สามารถร่วมได้อยู่แล้ว ในขณะที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้มีปมเรื่องของการทุจริตอะไรเลยด้วยซ้ำไปแต่มันไม่ได้หมายความว่าพรรคประชาชนไอ้พรรคเพื่อไทยจะไปยอมศิโรราบต่อพรรคประชาชนนะหรือจะมาสปอยนะผมไม่ได้มองตรงนั้น ผมมองเอายโสโอหังไปเพราะอะไรครับเพราะความเสียหายที่ธนาธรยิ่งพูดเท่าไหร่ ยิ่งออกมาวันนี้ยิ่งพูดสับไปปรับกลับมาแล้วไอ้มวลชนที่ตัวเองเคยศรัทธาอยู่เนี่ยจะต้องไปจับมือให้อนุทินเนี่ยครั้งที่ผ่านมามันหนักอยู่แล้วเนี่ย ยิ่งมาประกาศชัดว่า พร้อมที่จะจับมือกับอนุทินชาญวีรกูลนั้นมันไปกันใหญ่เลยครับ คะแนนมันหลุดลุ่ยไปเลยด้วยซ้ำไป และอีกอย่างหนึ่งคือทหารเนี่ย เขาก็ไม่เลือกธนาธรแล้วนะเขาก็ไม่เลือกพรรคประชาชนแล้วนะ แต่ก่อนเขาเคยสนับสนุนยิ่งมาตอนนี้มาเกิดการลบอะไรแล้วพิธาพยายามออกมาแก้ตัวยิ่งไปกันใหญ่ครับยิ่งเละเทะไปกันใหญ่ ฐานคะแนนของคนรุ่นใหม่ต่างๆเนี่ยหลุดลุ่ยไปเลยนะ ก็ได้แต่ กลุ่มเก่าจริงๆก็ไม่ใช่กลุ่มวัยรุ่นด้วยนะ กลุ่มวัยรุ่นก็ไม่ได้เอาพรรคประชาชนนะณปัจจุบันเนี่ยคุณลองคิดดูคะแนนที่เสียไปทั้งสองพรรคเนี่ยจริงๆพรรคภูมิใจไทยมันจะได้เพิ่มเพราะครั้งที่แล้วได้หกสิบอันนี้น่าจะขึ้นมาแปดสิบ พรรคประชาชนเนี่ยมันจะลดลงอ่ะอย่างที่ผมบอก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ที่จะลดลงก็ลดลงอย่างที่เหตุผลที่ผมบอกว่ามันฟังยังไงก็ฟังไม่ขึ้นสำหรับธนาธรเนี่ย แล้วแล้วแล้วการออกไปของ ไอซ์รักชนกที่ไปฟาดงวงฟาดงากับคนที่เขาตั้งข้อสงสัยกับพรรคเต็มไปหมดเนี่ย แล้วไปฟาดงวงฟาดงาเนี่ยมันทำให้คะแนนของพรรคเสีย และอีกทั้งเพื่อไทยภาพลักษณ์ของเพื่อไทยอ่ะมันเป็นภาพลักษณ์ของเด็กดีอ่ะเด็กเรียนอ่ะ แล้วเด็กมีมารยาทอ่ะซึ่งมันแตกต่างจากพรรคประชาชนคนละขั้วเลยพูดง่ายๆความก้าวร้าวหรือความก้าวร้าวหรือไหวพริบปฏิภาณก็แล้วแต่มันคนละเรื่องเลยพรรคเพื่อไทยกับมีภาพลักษณ์ที่ดีไง ไอ้ปัญหาตรงนี้แหละที่ทำให้พรรคประชาชนเองเนี่ย ไม่สามารถแก้ได้เพราะปล่อยฟรีสไตล์มากเกินไป อีกทั้งตัววิโรจน์เองเนี่ยซึ่งเป็นตัวจักรสำคัญในในเอ่อเป็นตัวดึงคะแนนเนี่ย ไม่มี action มาก แล้วก็อยู่อันดับที่ร้อยอย่างเงี้ยยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นพรรคประชาชนจึงไม่มีตัวขายเลยนะตอนนี้ตัวขายที่จะเป็นตัวจี๊ดที่จะเป็นตัวชูไม่มีเลยครับ ทีนี้สองพรรคที่ผมวิเคราะห์ไปแล้วนะพรรคประชาชนสูงสุดเนี่ยเอาแบบเก่งสุดก็คือได้แปดสิบห้า แปดสิบถึงแปดสิบห้าอยู่อยู่ระยะนี้แหละครับไม่ อยู่ระยะนี้อันนี้คือสูงสุดนะ แต่ต่ำสุดเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ต่ำสุดอาจจะอยู่ที่สี่สิบถึงห้าสิบนั่นแหละ ของพรรคประชาชนเพราะเพราะเราไม่ลืมหรอกครับว่ามันมีคนที่ ที่ก็ยังมีอุดมการณ์เลือกพรรคประชาชนอยู่มีแน่นอนครับ อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ยังไงมันก็มีแต่พรรคภูมิใจไทยไม่มีเลย ไม่มีคะแนนนิยมจากตรงนี้เลยแม้แต่นิดเดียว ทีนี้ มาถึงพรรคเพื่อไทย ผมไม่พูดถึงพรรคอื่นผมไม่พูดถึงพรรคประชาธิปัตย์อ่ะเดี๋ยวพูดสักหน่อยนึงก็ได้พรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะออกมาแล้วพยายามพูดเรื่องระบอบทักษิณอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คือมันไม่ได้มันไม่ได้ทำให้พรรคประชาธิปัตย์ดีขึ้นนะและอากับกิริยาการปราศัยของ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หาจุดยืนของตัวเองไม่เป็นเลย เพราะในประเด็นที่อภิสิทธิ์พูดทั้งหมดมันเป็นประเด็นโจมตีคนอื่น มันไม่ได้เป็นประเด็นต่อยอดว่าเราจะพัฒนาประเทศยังไงเราจะแก้ไขปัญหาประเทศยังไงไม่พูดครับแต่พูดโจมตีกันนะกันไหนคนอื่นซึ่งเป็นสไตล์ของพรรคประชาธิปัตย์หากินยังไงก็หากินแบบนั้นนโยบายที่ควรนำเสนอประชาชนมันไม่มีอะไรฝังใจเลยมันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย ถ้าอภิสิทธิ์ขึ้นมากลับมาไม่ว่ากรจิตตวันนี้กลับมาหรือคนรุ่นเก่าของพรรคประชาธิปัตย์จะกลับมาเนี่ยมันไม่ได้ส่งเสริมอะไรนะ และมันไม่ได้ช่วยอะไรดีกว่าเดิมเลยครับพรรคประชาธิปัตย์ก็จะเท่าเดิมนั่นแหละ ถึงอภิสิทธิ์มาก็ไม่ได้มีผลอะไร เดชอิศซึ่งเป็นกำลังหลักของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยวันนี้ เว้นทางการเมืองนะ เขาไม่ลงเลือกตั้งครั้งนี้นะ ซึ่งเขามีฐานคะแนนของเขาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่มีอะไรยืนของตัวเองเลยนอกจากไซโคคนอื่น แล้วยิ่งปัญหาของภาคใต้ที่เขาเคยชินมาอยู่แล้วเนี่ยที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยทำอะไรให้คนภาคใต้ได้เลย ไม่ว่าจะสินค้าทางการเกษตรไม่ว่าจะยางไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ และมีหนำซ้ำ สิ่งที่อภิสิทธิ์พูดมันยังไม่ก่อเกิดมันยังไม่ก่อเกิดประโยชน์ต่อประชาชนแต่มันก่อเกิดประโยชน์กับพรรคประชาธิปัตย์เพราะไปโจมตีคนอื่น พรรคประชาธิปัตย์โจมตีพรรคประชาชนโจมตีภูมิใจไทยโจมตีเพื่อไทย แต่ผมถามแล้วพรรคคุณมีอะไรดีปัญหามันอยู่ตรงนี้คุณไม่ได้ขายความเป็น คุณไม่ได้ขายพรรคของคุณแต่คุณไปกล่าวหาคนอื่นไปด่าคนอื่นเหมือนในอดีตเป๊ะซึ่งคุณก็จะได้เท่านั้นแหละอย่างที่ผมบอก เอาละ ทีนี้มันจะมีเล็กๆน้อยๆบ้างอย่างพรรคของคุณพีรพันธ์พรรคอื่นๆเนี่ยประมาณห้าประมาณสิบเนี่ยมีอยู่แล้วครับได้อยู่แล้วไปเฉลี่ยกันอย่างกล้าทำเนี่ย ของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยคาดหวัง ร้อยเอกธรรมนัสคาดหวังว่าอยู่ที่แปดสิบผมว่าร้อยเอกธรรมนัสสูงสุด น่าจะได้อยู่ที่ประมาณหกสิบ ไม่เกินกว่านี้หรอกครับคือเฉลี่ยกันเนี่ย สามสี่ พรรคเนี่ยจะต้องเฉลี่ยกัน สามสี่ พรรคคืออะไรครับพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาชนพรรคประชาธิปัตย์ พรรคกล้าธรรม พรรคอื่นไม่ต้องไปพูดถึงครับเพราะว่ามันจะอยู่ที่ประมาณสิบมันจะอยู่ที่ประมาณหลักหลักหน่วยว่างั้นเถอะมันไม่มันไม่ขึ้นถึงหลักสิบด้วยซ้ำไป ทีนี้มาดูเพื่อไทยครับ เพื่อไทยมีอะไรที่จะสามารถผมประเมินว่าเพื่อไทยน่าจะได้ร้อยประมาณร้อยแปดสิบอัพ ถามว่าโหผมประเมินสูงไหม ผมว่าผมไม่ประเมินสูงนะผมประเมินจากหลักความเป็นจริงเลย เราเรียกง่ายๆว่าฐานของเพื่อไทยมีอยู่ประมาณสิบเอ็ดล้านคน สิบล้านเก้าแสน หายไปในครั้งที่แล้วเนี่ยประมาณสามล้านกว่า ถ้ามาบวกแล้วสามล้านกว่านี้น่าจะไปอยู่พรรคประชาชน แล้วสามล้านกว่าน่ะน่าจะกลับมาอยู่ที่พรรคเพื่อไทย อีกรอบหนึ่ง คือพูดง่ายๆว่าลองมาบวกกันดูแล้วเพื่อไทยก็จะอยู่ที่ประมาณสิบสี่ล้านสิบสี่ล้านกว่าๆอันนี้ได้เท่ากับถ้าเกิดสิบสี่ล้านก็จะมีสสอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะผมตีกลมๆไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนแล้วกัน หนึ่งร้อยห้าสิบคนยืนพื้นแล้วนะนี่ยังไม่รวมปาร์ตี้ลิสต์ยังไม่รวมคะแนนนิยมนะซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้มากที่พรรคเพื่อไทยจะได้เกินห้าสิบที่นั่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบวกกับอีกห้าสิบเป็นสองร้อยแล้วนะ นั่นคือปาร์ตี้ลิสต์นะ แน่ๆคือปาร์ตี้ลิสต์แต่ได้แน่ๆครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมประเมินได้เลยว่าห้าสิบ เพราะปาร์ตี้ลิสต์มันจะไม่ไปอยู่ที่พรรคประชาชนแน่นอนในครั้งนี้ การต่อต้านอากัปกิริยาของพรรคประชาชนซึ่งประชาชนเห็นอย่างได้ชัดเจนว่าพรรคนี้เป็นพรรคที่กระล่อนปิ้นป้อน ไม่ต่างจากพรรคการเมือง พรรคอื่นๆเลยคือไม่มีอุดมการณ์ไร้อุดมการณ์และคนที่เป็นคนรุ่นใหม่เขาก็เทออกไปทีนี้มันเทออกไปทางไหนอะ เทออกไปก็คือออกไปที่เพื่อไทยครับเพราะอะไรครับเพราะเพื่อไทยใช้สโลแกนคนรุ่นใหม่มาบริหารหมดแล้วโดยเฉพาะศาสตราจารย์ยศชนันเนี่ยโดยศักยภาพโดยวิสัยทัศน์โดยไม่งองแงไม่กวนตีนใครไม่ด่าใครไม่อะไรกับใครและตอบทุกอย่างด้วยความฉะฉานด้วยความสุภาพเนี่ย มันทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเออมันใช่เว้ยมันไม่ไปหาเรื่องคนอื่นมันมุ่งเน้นในการ หาประโยชน์ให้กับประชาชนและพยายามแก้หนี้ประชาชนอีกทั้งแรงบวกของเพื่อไทยมีเยอะมากครับ หนึ่ง สามสิบบาทรักษาทุกโรค ที่กำลังจะถูกภูมิใจไทยกำลังจะถูกพรรคประชาชนยุบไปในในอีกไม่นานเนี่ยถ้าเกิดว่าสองพรรคนี้เป็นรัฐบาลแน่นอนครับสามสิบบาทรักษาทุกโรค กับ สวัสดิการต่างๆเนี่ยเขาจะเอาออกแล้วเขาจะเอาของเขาเข้ามาแทนเพื่อที่จะลบล้างท่านทักษิณออกจาก ออกจากความนิยมลบล้างความนิยมของเพื่อไทยออกจากความนิยมเขาต้องจัดการกับสามสิบบาทให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแน่นอนครับถ้าภูมิใจไทยกับประชาชนจับมือกันเขาก็จะยกเลิกเรื่องนี้แน่นอน ซึ่งเขามีธงของเขาอยู่แล้ว ซึ่ง เขามองประเมินประชาชนไม่ออกคือประชาชนเนี่ยได้รับสิ่งนี้มาเนี่ยกลายมาเป็นความเคยชินกลายมาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับประชาชนว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคช่วยฉันได้มาก และคนกลุ่มนี้เนี่ยจะลุกฮือกันขึ้นมาเนื่องจากว่าไอ้สองพรรคหลักเนี่ยก็คือพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยมันได้ทำให้เสียคะแนนตัวเองไปอย่างมากคะแนนนิยมความน่าเชื่อถือไม่มีอะไรไม่มีเลย ทีนี้มันกลับมาสู่ใครครับมากลับมาสู่ พรรคเพื่อไทยเฉย พอยศชนันมาเท่านั้นแหละมันกลายเป็นเปลี่ยนแปลงไปอีกแบบหนึ่งเลยคนละเรื่องเลยครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือการเดินเกมของเพื่อไทยคือเอาคนรุ่นใหม่มาเลย แล้วแต่ละคนแต่ละคนมีความรู้ความสามารถเป็นหมอบ้างเป็นด็อกเตอร์บ้างเป็นอะไรบ้างสารพัดเลยครับ และเป็นคนรุ่นใหม่จริงๆไม่ใช่เป็นคนรุ่นใหม่แบบกะโหลกกะลาไม่ใช่เป็นคนรุ่นใหม่แบบไม่มีเหตุผลอันนี้เขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่มันมีการศึกษา มีวุฒิภาวะมีวัยวุฒิมีคุณวุฒิพอเพียงพอ ทีนี้ถามว่าเขาจะเลือกใครอ่ะคนรุ่นใหม่เขาจะเลือกใคร หรือคนที่ทำงานออฟฟิศก็แล้วแต่ชนชนชั้นกลางเอาว่าง่ายๆเหอะ เขาจะเลือกใครเขาก็ต้องเลือกเพื่อไทยครับเพราะภาพลักษณ์ชัดเจนอย่าอย่าลืมอีกอันหนึ่งก็คือ แอล จี บี ที เนี่ย ที่พรรคเพื่อไทยผลักดันมาตลอดจนประสบความสำเร็จเนี่ยวันนี้เนี่ย คุณจะเห็นในทางโซเชียลส่วนมากสนับสนุนเพื่อไทยกันทั้งสิ้นเลย แล้วคุณอย่าลืมว่ากลุ่มนี้มีหลายล้านคนนะ แล้วครั้งนี้อ่ะมันจะเป็นครั้งที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วเขาต้องเอาชนะให้ได้เพราะว่าเขาเพื่อไทยทำให้พวกเขาสำเร็จนะมีการจดทะเบียนสมรสนะครับระหว่าง ระหว่างคู่สมรสที่เป็น แอล จี บี ที คิว ได้ แล้วเขาสามารถแล้วเขารู้สึกว่าเออพรรคเนี่ยมีความจริงใจกับเขาไงอันนี้คือทะลุแล้วนะ แล้วคุณอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งที่มันแบบมันมันจะเซอร์ไพรส์ก็คือเขตกรุงเทพ กรุงเทพเนี่ยยี่สิบบาทตลอดสายมันเป็นเสียงตอบรับของคนกรุงเทพอย่างมากนะ คนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยเขามองว่าเออมันเป็นการลดค่าใช้จ่ายจริงๆคนกรุงเทพไม่ใช่คนรวยนะ ไม่ใช่คนมีเงินคนมีเงินในระดับหนึ่งอ่ะ แต่คนที่เขาได้รับความลำบากจะต้องสัญจรไปมานู่นนั่นนี่อะไรต่างๆนานาเนี่ยยี่สิบบาทตลอดสายเนี่ยแล้วเพื่อไทยประกาศว่าจะต้องเอากลับคืนมาให้ได้อ่ะคุณคิดว่าคนกรุงเทพจะเลือกใครอ่ะ จะไปเลือกพรรคประชาชนเหรอจะไปเลือกภูมิใจไทยเหรอหมดสิทธิ์ครับอย่างน้อยกรุงเทพได้สักยี่สิบ สามสิบเนี่ยนั่นเขาถ้าเกิดบวกกับปาร์ตี้ลิสต์ด้วยเพื่อไทยมีสองร้อยยี่สิบแน่ๆแล้วนะ สองร้อยยี่สิบในมือเลยนะ ของพรรคเพื่อไทยอ่ะ ที่เราที่ผมประเมินคร่าวๆให้เห็นเนี่ยวันนี้เนี่ย เนื่องจากว่าสถานการณ์คับขันของประเทศเนี่ยคือหนึ่งพรรคประชาชน ก็ดำเนินการทางการเมืองแบบล้มเหลวแบบชัดเจนไปยกมือให้อนุทินอันนี้เป็นเป็นพูดง่ายเป็นแผลฉกรรจ์ของพรรคประชาชนเลยแล้วประชาชนไม่มีทางเลือก ที่จะให้พรรคนี้ขึ้นมาบริหารแน่นอน เขาก็ต้องช่วยกันสกัดกั้นทุกทางอ่ะแล้วใครล่ะเขาจะให้มาเป็น พรรคเพื่อไทยพรรคเดียว ไอ้พรรคอื่นไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับพรรคไอ้รังสีพรรคอื่นๆเนี่ยคือมันเสลอไง มันมันเป็นพรรคที่เสลอคุณหญิงนงคุณหญิงหน่อยอะไรต่างๆที่ตั้งกันขึ้นมาเนี่ย มันเป็นแค่อะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะแค่นั้นเองครับมันไม่ใช่เป็นส่วนสำคัญ การตัดสินใจของประเทศเนี่ยมันขับเคลื่อนกันทั้งประเทศเพราะเขาต้องเลือกพรรคใหญ่เพื่อให้พรรคใหญ่มาบริหารที่เขาไม่เอาพรรคเล็กเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะมันจะเกิดปัญหาเช่นเดิมเหมือนเดิม ถ้าพรรคไปเลือกพรรคเล็กน้อยเอ่อไปเลือกพรรคเล็กกันมากขึ้น ปัญหาทางการเมืองก็จะเกิดมากขึ้น ก็คือจริงๆอ่ะถ้าเป็นแนวทางผมคือให้ทั้ง ให้พรรคใหญ่ๆเจอกันเลยครับสามพรรคสองพรรคก็ได้เอาเป็นสองพรรคก็ยังยิ่งดีครับมันจะได้เห็นชัดเลยว่า ใครเป็นใครไอ้พรรคเล็กพรรคน้อยมันเป็นตัวแปรแล้วมันทำให้สมการทางการเมืองประเทศไทยมีปัญหาก็ไอ้พรรคเล็กพรรคน้อยนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าครั้งนี้อ่ะเพื่อไทยเนี่ยผมว่า ถ้าโดยรวมเนี่ยอย่างที่ผมบอกห้าสิบบวกห้าสิบก็คือเขตห้าสิบเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบ ปาร์ตี้ลิสต์อีกห้าสิบก็เป็นสองร้อย แล้วบวก เขตพื้นที่ในกรุงเทพแล้วก็เก็บเศษเล็กเศษน้อยมารวมกันเนี่ย ผมคิดว่าสองร้อยยี่สิบอัพอ่ะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณนั้นนะเพื่อไทยมีโอกาสมากที่สุดคุณจะสังเกตเห็นว่าโพลพยายามกดเพื่อไทยทั้งทั้งที่กระแสประชาชนมันคนละเรื่องเลยนะ ประชาชนให้การต้อนรับเพื่อไทยอย่างดีแล้วเชื่อมั่นเพื่อไทยมากขึ้นแล้วเพื่อไทยมีคะแนนนำตรงไหนรู้ไหม ยี่สิบบาทกับสามสิบบาทเนี่ยคือยังไงเพื่อไทยก็ไปได้แล้วยิ่งมีกรณีนโยบายในการปลดหนี้ในการลดหนี้ของประชาชนเรื่องของการทำให้ประชาชนมีสภาพคล่องด้วยยิ่งไปกันใหญ่เลยครับทีนี้ประชาชนก็จะเทมาเพราะอะไรครับเพราะประชาชนรู้ว่าถ้าปล่อยให้พรรคเพื่อไทย ถ้าปล่อยให้พรรคเพื่อไทยเป็นเหมือนเดิม คือเลือกไม่เลือกเต็มร้อยพรรคเพื่อไทยก็จะเกิดปัญหาเช่นเดิมเพราะฉะนั้นถ้าหากเขาอยากได้ยี่สิบบาทตลอดสายเขาอยากได้สามสิบบาทรักษาทุกโรคอยู่เช่นเดิมเขาอยากได้การปลดหนี้เพื่อไทยทำให้เขาได้แน่นอนเพราะพรรคอื่นทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเขาก็ต้องเทพรรคเพื่อไทยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนี่ยมันคือเหตุผลว่าทำไมเพื่อไทยจึงสามารถที่จะเจาะใจประชาชนได้เรื่องชายแดนตอนนี้มันถูกกลบไปหมดแล้วนะ มันไม่ได้มีส่วนสำคัญอะไรแล้วนะ แต่คนที่ติดชนัก ปัญหาเรื่องชายแดนเรื่องเดียวคือพรรคประชาชนเพื่อไทยไม่ได้ติดอะไรเลยนะ เพื่อไทยตอนนี้ชิลมากเพราะคนที่มาแก้ปัญหามารับลูกแทนแพทองธารก็คืออนุทินชาญวีรกูลและผมเชื่อมั่นว่าทุกคนก็เห็นคนไทยก็เห็นว่าเป็นยังไง นี่มันจะเป็นบทสรุปให้เห็นว่าผมมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยยังไงก็สองร้อยยี่สิบอัพแน่นอนนะครับ